ต่อเลยครับ วันนี้ก็ขออวยพรให้ช่างคุณอะไรนะ
สุรินา
คุณ สุรินาถ
ค่ะ
และคุณอะไรนะอีกคนหนึ่ง
อุดมรัก
คุณอุดมรักษ์นะครับ เดินทางกลับบ้านปลอดภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรง กินอิ่มนอนหลับ หลับหลับลึกๆ ตื่นขึ้นมาขอให้สดชื่น
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอให้แข็งแรง อยู่กับลูกกับหลานนานๆ อีกสัก100 ปีนะ
โอ้100 ปีให้แข็งแรงอย่าอยู่ 120เลยค่ะ
จ้า เรา120เหรอ มันเกินกฎหมายกำหนดไหม
ค่ะ ไม่เกิน
ไม่เกินนะ
ไม่เกิน
ยังวิ่งได้อยู่120นะบนทางด่วนนะ
ได้ค่ะ ค่ะ ฟ้าไม่เลย
ชื่อทรงเลยบ๊อบทุยกลางนะครับ
อ๋อค่ะ
มันจะทวิกกี้ก็ไม่ใช่ทวิกกี้
ค่ะ โอ้ยตับตาย
มันจะ
ได้
ทรง
ค่ะ
บ๊อบเทก็ไม่ใช่ มันเป็นบ๊อบทุยนะ
ข้างใน
หรือบ๊อบเกตุเลียนะสั้นๆ
ค่ะ ข้างหลัง
เป็นไงครับ ถูกใจไหม
ค่ะ
เอาวิจารณ์ทรงผมตัวเองดิ
อ๋อแต่ข้างหน้าอยากให้มัน
มันยังไง ตัดทิ้งเลยไหม
ไม่ให้ <laughs> คือชอบให้มัน
อยากให้ยังไง ก็เอาลงมา ถ้าเอาลงไปถ้าไม่อยากจะเสยก็ลงไปเนี่ย
อ่า
เอาไปปิดหน้าผากไว้ เอาไปกันแดดกันฝน
อ่าคือไม่อยากให้มันมีแสกอะค่ะ
ก็ไม่ต้องมีแสกก็หวีลงไปเลยเนี่ย ก็แสกก็หายไปแล้วเนี่ย
อ่า อ่า
อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่ไม่คือไม่อยากให้มันมีแสกเพราะว่ามันผมหงอก
ใช่ ก็ไม่ต้องมีก็ ผมหงอกก็ย้อม
<laughs> มันเร็วไงฮะมันเร็ว
มันเร็วไม่อยากให้ใครเห็นใช่ไหม
อ่าใช่
ได้ มันเนี่ย
คือจริงๆอยากให้มัน อ่า
ยังไง บอกให้ถูกนะ
อ่าให้มันปิดหน้าผากเลย
ก็เอาแค่นั้นแหละนั่นเอาลงไปเลยแค่นั้นแหละ
อ่า โอเคค่ะ
โอเค วันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณนะคะ
จ้าจ้า
สวยแล้วค่ะ
สวยแล้ว เอาถ่ายรูปไปให้ลูกหลานดูหน่อย
ไอ้ เนี่ยเพื่อนคนที่แนะนำมาค่ะ
เพื่อนถ่ายรูปให้เพื่อนคนที่แนะนำมาใช่ไหม
เขาบอกมา
เขาอยู่ที่ไหน
ใช่ พระรามสอง
โอ้อยู่คนละฝั่งเลย
คนละฝั่งเลย
<laughs> คนละฝั่งเลย
จริงๆเขาไกลมาก
ใช่ เขาก็หาความสวยแหละ
อ่า
ที่ไหนสวยถูกใจเขาก็มาตัด
ใช่เขาไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทย
ใช่ใช่ โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับจ้าจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ นี่สแกนจ่ายหรือจ่ายเอาเงินสดคะ
ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะครับ รับสอนตัดผมตัวต่อตัวนะ นี่ก็เป็น ช่างบอมชัยภูมินะ เรียนตัดผมชายจบแล้ว นะครับ แล้วก็นู่นช่างละไมชัยนาท เรียนตัดผมชายจบแล้ว รับสอนตัดผมตัวตัวแล้วนะ จองคิวมาได้นะครับ 0819856234 และ 0625483999 นะครับ ตัดผม 1,000 บาทต่อ1ทรงนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
2 โมงครึ่ง
ขอบคุณครับ